ย นี่ใกล้จบแล้วเดี๋ยวไปดู
อืม ไหนอ่ะ มาแล้ว แชร์ก่อน อุ้ยเชี่ยตกใจ
อะไรอ่ะ
มัน
นายเจออะไร
ไม่รู้มันพังประตูดิ
อ้าวไวขนาดนั้นเลย
มันเป็นเหมือนภาพเสียง ประตูพังเลยเมื่อกี้
หมายถึงในเกมใช่ไหมไม่ได้หมายถึง
ใช่ ในเกม อ๋อมันให้ผมปรับนู่นปรับนี่อีกแล้ว อ้าวเกมหลุดออกมา
ปกติ
เดี๋ยวขอดู ขอเช็คขอเช็ค driver การ์ดจอก่อนเพราะว่า
ได้
ลืมไปว่ากำลังอัปเดต มา ลื่นหรือเปล่า ภาพส่งออกไปลื่นหรือเปล่า ได้อยู่ Full HD Layer Custom
ตั้งเองตั้งเองดีกว่า
เฮ้ยขอบคุณหนึ่งหนึ่งไลค์ครับไม่รู้ใครขอบคุณครับ
แล้วจะรู้ไหมว่าแนนมาหรือใครมา
เราไม่รู้อะครับพี่
อืม
เอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแอนิเมชัน
หมายถึง
Rainbow Six อะเอ้ยผมโหลดถูกเกมป่ะเนี่ย
อ่ะ
โหเกมเสียงอย่างดังอะ หูจะแตก Tutorial ระบบสอนเล่น
เออก็ถูกเกมนี่ก็เห็นว่าขึ้นกำลังไอ้นี่อยู่
แล้ว มันมี deathmatch เลยพี่ให้ warm deathmatch ได้ไหม
ไม่ไม่มันไม่เออไอ้นี่ไม่มี deathmatch นาย Rainbow Six ไม่มี deathmatch ครับมีแต่วางระวะวางระเบิด กู้ระเบิด ขโมยตัวประกัน
เอ้ย ทำไมมันไม่คุ้นเลยวะพี่
ไม่ได้เล่นนานก็อย่างนี้แหละ
ไปอยู่ที่กราฟิก ระดับโกต้อง ultra
กลางๆก็พอได้
โอ้
โอ้แต่ลืมไปว่าถ้า stream เอ้ยแต่เดี๋ยวชูไม่พี่เข้าไปดูไม่ได้ YouTube พี่ไม่รู้ช่อง